อันนี้มี ขอบคุณมากครับ ถ้าตัวนี้อะครับเรารื้อออกมาครับพวกเนี้ยมันมีประกันไหมนะพี่
หมดแล้ว
อ๋อประกันหมดแล้ว ใช่
แต่หมายถึงว่าพี่ทำได้ไหมก่อนถ้ารื้อออกมา
มันถ้ารื้อออกมาแล้วครับบางทีเช็ดนะครับบางทีมันจะไม่หายมันต้องมีไดร์เป่าด้วยครับพวกนั้นนะของผมมันไม่มีไดร์เป่า
เอาแค่เช็ดเฉยๆก็พอ
ถ้าเช็ดแล้วบางที เวลาเราใช้ไปปุ๊บมันจะเป็นไอขึ้นมาด้วยนะพี่บางทีอะมันต้องมีไดร์เป่าด้วยพวกนั้นนะครับ
แล้วพี่ไม่มีไดร์เหรอ
ไม่มีครับพวกนี้ ต้องลองร้านตีโฟนนะครับลองของน้องคนนี้น้องเขาไม่อยู่สักพักนะครับใช่
อ๋อ
ครับผมต้องรอน้องเดี๋ยวน้องเข้ามาครับมันจะมีตัวเป่าตัวอะไรอยู่พวกนี้
อ๋อได้เลย
ครับผม ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ถามร้านนี้ดิประกัน
ถาม แม่ถาม iPad นะ
มันหายใช่ไหมพี่ หมายถึงว่าพอเวลาเราล้าง อะไรแล้ว
หลุยอะซ้อมอยู่อะ
เขาไป sound check แล้ว
เฮ้ยพอได้ยินเสียงพี่หลุยแล้ว
เบอร์รี่เขาปั่นไม่ได้
ไปส่งที่ห้องหน่อย กลับรถเลย ใจเย็นไม่ต้องโดดลงพี่
แล้วจักรยานอ่ะฝากไว้นี่เลยนี่ค่ะ
พี่เขาจะโดดลง รีบก็ปั่นไปดิ
เขาปั่นขึ้นเนินไม่ไหว
ได้แม่เขาแกล้งทำเป็นอ่อนแอจนจะอยู่กับแม่อะไป
หนูตลกอ่ะ
เออไม่ต้องขำไป พี่หลุยเขากำลัง sound check อยู่นี่
เฮ้ยจริงดิ
จริง
Oh my god
เออไปมองข้างหน้า แม่รถชนแล้ว
อ้าวลูกคายไปนั่นเลย
แม่ฝากถือหน่อย ไปเลยครับ
เอาเขาจะเอามาขึ้นด้วยเดี๋ยวเบอร์รี่อ่ะแล้ววิ่งกลับมาอีก อ่ะรับ
เห็นพี่จอนนี่ด้วย
เฮ้ย
ไม่น่าวิ่งมาบอกโถย
เห็นแบบเห็นใกล้มากอ่ะ
โอ้โห
เอาไป
เขามา sound check เลย
พี่เขากำลังร้องเพลงนี้อยู่บอดี้เย็นเจี๊ยบ ใช่ไหม ฮะ
ตึกอะไรไม่รู้ตึกที่สองค่ะพี่
เนี่ยพ่อ
ไหนวะนี่
ไหนอะ
อ้าวเขาไปแล้วเหรอ
พี่เห็นสิคน
แม่รีบอย่าบอกนะว่าคนนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่มีเลย
ไม่ใช่
เบอร์รี่
เบอร์รี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่มีอันนี้เขา sound เสียงเฉย
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะเห็นตอนที่เขาอยู่ใกล้ๆต้นไม้
อ๋อนี่ไงเสื้อขาวนี่ไง
เขาเห็นคนนั้นน่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ใส่เสื้อขาว
คิดถึงใช่ไหมเวลาที่เธอ
ไปขอบคุณมากนะคะ
แล้วนี่เอารถส่วนตัวพ่อไปจอดไว้นั่นน่ะพ่อจะขี่ยังไงคะเนี้ย
อุ้ย หูพ่อ อ่ะเร็วรีบลงเดี๋ยวเขาจะไปรับคนอื่น
ขอบคุณครับ
อุ๊ยอันนี้สวยอ่ะ
แม่หลบเขาจะถอยหลัง ไปที่ขึ้นไปพ่อปวดฉี่
แม่ว่า
หมอนร่วง โอ้ยแม่
เอาไว้เลยนะ
เดี๋ยวขอวางของกันนะฮะ กลับมาจากโลตัสแล้วนะเอาโทรศัพท์แม่ไปซ่อมมา
พัง อุ้ยอุ้ยนะ
จัดตั้งขึ้นนี่
เอ้า ไม่รู้เรื่องว่า
เรียกเอาทิชชู่มาเช็ดให้แม่หน่อยลูกมา